ถังเก็บน้ำที่มีปั๊มน้ำอยู่ในตัวเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ DOS NETURA WATER PAC นวัตกรรมใหม่ของถังเก็บน้ำบนดิน ที่มาพร้อมกับปั๊มน้ำบนตัวถัง เพิ่มพื้นที่แห่งความสุขในบ้านของคุณให้มากขึ้น สวยงาม ลงตัว ประหยัดพื้นที่ใช้สอย หมดปัญหากวนใจจากการติดตั้งถังเก็บน้ำคู่กับปั๊มน้ำที่ค่อนข้างเปลืองพื้นที่ ปั๊มอยู่ตำแหน่งสูง เพื่อป้องกันการเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วม มีระบบใบพัดในตัว สามารถใช้น้ำได้ แม้จะเกิดไฟฟ้าดับ หรือปั๊มน้ำไม่ทำงาน มีฝาป้องกันน้ำล้น เพื่อป้องกันการเสียหายที่เกิดจากลูกลอยไม่ทำงาน เกลียวทองเหลืองเกรด เอ ทนทาน ไม่รั่วซึม ไม่เป็นสนิม สะอาดปลอดภัย ไร้สารปนเปื้อน ผ่านการรับรองคุณภาพ เอฟ ดี เอ จากสหรัฐอเมริกา ใช้ได้กับปั๊มมาตรฐานดังนี้ วัสดุคุณภาพพิเศษ ทึบแสง ป้องกันตะไคร่น้ำ ป้องกันรังแสง ยู วี ยี่สิบ รับประกันนาน ยี่สิบห้า ปี ป้องกันยาวนาน ทนทานถึงอนาคต สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ